Apple ยอมแล้วเตรียมพบกับเกมแรกบน iPhone ที่จ่ายเงินและรับรางวัลเป็น Bitcoin ได้จริง ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย อังกฤษยกเลิกการแบน Bitcoin ETF แล้ว เหมือนไม่เกี่ยวแต่ก็เกี่ยว Government Shutdown ของสหรัฐทำ ETF ต้องชะงักซะงั้น สวัสดีค่ะ วันนี้กัน nutty และ CryptoShot EP สองร้อยยี่สิบแปด นะคะ ข่าวสารวงการ Crypto ที่ใครก็อยากรู้ค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันค่ะ Apple ยอมแล้ว เตรียมพบกับเกมแรกบน iPhone ที่จ่ายเงินและรับรางวัลเป็น Bitcoin ได้จริงค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จัก Apple นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตและจัดจำหน่ายมือถือ iPhone ที่เราใช้กันในปัจจุบันค่ะ และแน่นอนค่ะ Apple เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด เรื่องการจ่ายเงินในแอปมันนานมาก ล่าสุดค่ะเหมือนกำแพงเริ่มพังแล้วนะคะ เพราะว่า Apple ค่ะเขาอนุมัติให้ ซารุโทบิเกมแรกบน iOS ที่ให้ผู้เล่นค่ะเขาสามารถรับรางวัลเป็น Bitcoin ได้จริงผ่าน Lightning ค่ะ เกม ซารุโทบิค่ะ เป็นเกมสไตล์ย้อนยุคสไตล์ Play to Earn นะคะ ที่ผู้เล่นค่ะต้องแกว่งเจ้าลิงค่ะ บินไปให้ไกลที่สุดเพื่อเก็บคะแนน แล้วก็รับซาโตชิ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของ Bitcoin เพื่อใช้ไปซื้อไอเทมในเกม หรือว่าถอนออกมาเป็น Bitcoin จริงๆได้ผ่านแพลตฟอร์มการจ่ายเงิน ซี บี ดี ทำให้เกมเมอร์ค่ะ ได้สัมผัสการใช้งาน Crypto แบบเรียลไทม์ไม่ต้องผ่านขั้นตอนซับซ้อนใดๆค่ะ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นหลังจากแรงกดดันระเบียบด้านดิจิทัลของยุโรปนะคะ ที่เขาบังคับให้แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่เปิดทางให้ระบบค่ะชำระเงินทางเลือก ต้องถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ Apple เขามีการคุมเข้มเรื่องการจ่ายเงิน Crypto ในแอปมันนานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ เรื่องนี้ค่ะสร้างความตื่นตัวใน community มากๆเลยนะคะสำหรับ Bitcoiner ค่ะ ตอนนี้ไม่สนแล้วนะคะว่าเกมเนี่ยสนุกไหม แต่ถ้าเกิดเล่นเกมแล้วสามารถสะสมซาโตชิได้ ก็น่าจะถูกใจใครอีกหลายคนเลยค่ะ ไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย อังกฤษยกเลิกการแบน Bitcoin ETF แล้วค่ะ จำได้ไหมคะที่ทางสำนักงานกำกับการเงินสหราชอาณาจักรหรือ The Financial Conduct Authority นะคะ เขาได้มีการประกาศห้ามนักลงทุนรายย่อย ลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่อ้างอิงราคา Bitcoin และมีการนำเสนอเกี่ยวกับ Exchange Trade Note นะคะ ซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่ผูกกับราคา Bitcoin แทน แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ ETF นะคะ เพราะว่า ETF ค่ะ มันจะมีการถือครองสินทรัพย์จริง แต่ว่าสำหรับนักลงทุนรายย่อยแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ในการเข้าถึงราคา Bitcoin ก็ไม่ได้ต่างกันมากนักค่ะ วันนี้ค่ะอังกฤษมาแล้วนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี เอ ค่ะ เขาได้ยกเลิกข้อห้ามดังกล่าวทำให้นักลงทุนรายย่อยสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่อ้างอิงราคา bitcoin ได้ โดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ แปด ตุลาคมปีนี้นะคะทำให้ประชาชนกว่า หกสิบเก้า ล้านคนค่ะ สามารถเข้าถึงเครื่องมือการลงทุนกับ bitcoin ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แถมจังหวะมันได้จริงๆนะคะ เพราะว่าการเปิดประตูครั้งนี้ค่ะ ราคา bitcoin เนี่ยพุ่งทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ แถมทำจุดสูงสุดใหม่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ เมื่อ สอง วันก่อนค่ะ ทำให้ตลาดคาดว่ากระแสเงินทุนจากสหราชอาณาจักรค่ะ เขาอาจจะไหลเข้าสู่วงการคริปโตหลายพันล้านดอลลาร์ เพิ่มสภาพคล่องและก็แรงซื้อในระดับโลกเลยค่ะ แถม เอฟ ซี เอ ค่ะ เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เขามีการเตรียม roadmap รวมไปถึง regulator ต่างๆ เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศเขาด้วยค่ะ และไปดูข่าวสุดท้ายของเรากันค่ะ เหมือนไม่เกี่ยวแต่ก็เกี่ยว Government Shutdown ของสหรัฐทำ ETF ต้องชะงักไปด้วยซะงั้นค่ะ หลายคนน่าจะได้ยินข่าว government shutdown ของทางฝั่งสหรัฐกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งนี้ค่ะ มันกระทบต่อตลาดลงทุนทั่วโลก รวมไปถึงตลาดคริปโตด้วยนะคะ แต่ท่ามกลางความไม่แน่นอนเหล่านี้ล่ะค่ะ ราคาบิทคอยน์มักจะพุ่งทะยาน ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะ โดยทำราคาสูงสุดที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์เมื่อ สอง วันก่อน เทียบจากเดือนกันยาเนี่ยขึ้นมาแล้วกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Government Shutdown ในตอนนี้ค่ะ ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ สอง แล้วนะคะ สร้างความกังวลต่อเสถียรภาพของค่าเงินดอลลาร์ในระยะยาวด้วย ทาง ที ดี Cowen นะคะ ธนาคารเพื่อการลงทุนชื่อดังค่ะ เขาได้มีการออกคำเตือนโดยระบุว่าสถานการณ์นี้ค่ะ ได้กลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ความคืบหน้าด้านกฎระเบียบของวงการคริปโตต้องหยุดชะงักลง ซึ่งก็รวมไปถึงการหยุดงานชั่วคราวของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า เอส อี ซี นะคะ ทำให้การพิจารณาอนุญาตให้ยกเว้นกฎเกณฑ์แก่บริษัทคริปโต ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการ Tokenization เนี่ยต้องหยุดทั้งหมดนะคะ และกระบวนการอนุมัติคริปโต ETF หลายตัวที่กำลังรอไฟเขียวจาก เอส อี ซี สหรัฐก็ต้องถูกชะลอออกไปอย่างไม่มีกำหนดเช่นกันค่ะ แม้ว่าในระหว่างที่ เอส อี ซี ค่ะเขาปิดทำการนะคะ นโยบายด้านคริปโตค่ะ อาจถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่ยังคงดำเนินงานได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เฟด ค่ะ โอ ซี ซี หรือแม้แต่ เอฟ ดี ไอ ซี นะคะ แต่ความล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้สร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดเป็นอย่างมากค่ะ และทั้งหมดนี้คือ CryptoShot ค่ะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ